32
32เหรอครับเป็นคนตำบลอะไรของแม่สาย
อำเภอไอ อำเภอแม่สายอะ
ตำบลครับ
ตำบลแต่รู้ว่า อยู่ถ้ำปูถ้ำปลา
อ๋อถ้ำปูถ้ำปลาอ๋อครับ
ใช่
ที่หันยืดด้วย
เกิดท้องเดียวกันกับแม่มีคนหนึ่ง
ยังดีมีญาติพี่น้องเนาะที่อยู่บ้านเขาเนาะ
เรา ถ้าอยู่แถวปุ่นก็จะได้อ่ะถ้าอยู่แถว ไหน ตังบ่มีติดตัวเลยจักบาท กวนกวน
ที่แม่สายยังมีครอบครัว ญาติพี่น้องอยู่
ไอ้ที่ซ่อมรถอะไอ้ที่ว่าอะไร
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็ได้น้ำดื่มจากของสิงห์อาสานะครับสิงห์อาสาให้น้ำดื่มสิงห์ผมมาก็เอาไว้เป็นกินเนาะจะไม่ต้องไปซื้อน้ำนะครับไว้ที่บ้าน
วัน
ยกก็ไปกินเลย ยกถ้ายกไม่ไหวนี่ไม่ให้นะยกไหวเปล่า ไหวครับ <laughs> ช่วยกันไปก่อนนะพี่เนาะ
โน่นหนูเป็นยังไง ค่ะ
โอเค ครับเอาไปเป็นทุนหุงกินก่อน เอาข้าวมาให้หมดเลยกับน้ำอ่ะ ก็แยกพ่วงนะครับแยกตัวพ่วงออกมาจากรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ นำ ขึ้นบนรถตู้นะครับของ สมาคมกู้ภัยปิยมิตรนะครับ ขึ้นได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค เหลือน้ำกับข้าวสาร แถวนี้มีร้านข้าวไหม <laughs> หิวข้าวจะเป็นลมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
หมดแล้วลูก
ก็
โดนหมดแล้ว